ชอบจังเลยท่านอนเนี่ย ทำไมต้องทิ้งตัวนอนเร็วแรงขนาดนั้น นี่นี่ ฟินค่ะ ฟิน ฟินมากท่านอน สุดฟินก็คือ กินข้าวอิ่มแล้วมานอนตากแดดตากลม ชมนกชมไม้ โยชิเอ้ย เกิดเป็นแมวนี่มันช่างสบายจริงๆ ดูสิ เออเออ แต่งตัว คุณนายสะอาด ดูพุงสิ ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่เนาะกินข้าวเนี่ย ดูพุงสิ โอ้โห ไปกินอะไรมาหึ เจ๊ เจ๊ไปกินอะไรมา กินปลาทู กินปลาทูมา กินอะไรมาเมื่อเช้าสัมภาษณ์หน่อยสิคะ คนดังไปกินอะไรมาเมื่อเช้า ได้ยินเสียง ชาวบ้านเขา เห็นไหมหูตั้งเลย นกค่ะนก ได้ยินแต่เสียง ดูท่านอนสิ แต่งตัวพลิกไปพลิกมามีความสุขจริงๆ ชีวิตแมว ทาสแมวอย่างฉันต้องมานั่งเฝ้าเธออย่างนี้ทุกวัน เอาจริง โอเค